ที่นี่มันแล้งฝนไม่ตกมากี่เดือนแล้วครับลุง
4 เดือนแล้วครับ
โอ
ทิ้งห่างเลย
้
ธรรมดาผมลดครั้งเดียวนี่เข้าหนที่3แล้ว
อ๋ออ๋อถ้าปกตินี่ลุงจะลดช่วงเมษาเนอะ
ช่วงเมษาเดือนเดียวเพราะว่าเดือนเดียวพอเข้าพฤษภาคมก็ตกแล้ว
เดือนเดียว
ที่นี่
อ่า
พอวันที่ มันจะเริ่มตกตั้งแต่วันที่20 เมษา ปลายเดือนเมษาปุ๊บเนี่ยจะเริ่มมาแล้ว ตอนนี้ปีนี้แล้วมันเข้าพฤษภาแล้วจะหลงมิถุนาอยู่แล้วยังไม่มีเลย
อืม
แต่นี้ถ้าไม่ช่วยก็ตาย
ลุงก็เลยต้อง
ต้องช่วยไงต้องช่วยน้ำปีละครั้งปีนี้3
ให้น้ำ
ครั้งแล้ว เพราะปลามันจะชอบอยู่กับน้ำ ถ้าขาดน้ำ ท่วมไม่ได้ ขังไม่ได้แต่ขาดน้ำไม่ได้ ถ้าขังก็แบบว่าเหมือนก็ไล่รากอ่อนที่ออกกินอาหารเนี้ยมันจะเน่า ถ้าน้ำขังนานๆประมาณครึ่งเดือนขึ้น แต่ไม่ตายเพราะรากดำรากอะไรเนี่ยมันยังอยู่ แต่รากกินอาหารเนี้ย กินไม่ได้แต่นี่ความเจริญเติบโตหรืออะไรต่ออะไรมันจะเหลืองลงเหลืองลง แต่ว่าถ้าเราลดน้ำ การลดน้ำนี่เหมือนกับทุเรียนแหละ ลดไปหยุดไปแห้งไป มันไม่ขังรากก็อุดมสมบูรณ์ดี
อืม
ปีนี้3 ครั้งแล้วใช่
ปีนี้ลุงให้ไป3 ครั้งแล้วเหรอ
3 ครั้งแล้วเนี่ยเข้าครั้งที่3เนี่ยเพิ่งถอดไปเนี่ย
ไม่ตัวไม่
พอว่าลดไป
ครับ
พอย้ายไปที่อื่นมันก็แห้งตามหลัง
อ๋อ
<laughs> ดินนะที่ว่าลด3 ครั้งเนี่ย
ครับ
ถ้าให้มันน้อย พอความร้อนมามันก็เหมือนกับเราเทน้ำร้อนลวกมัน
อืม
ต้องให้ชุ่มเลยไง
ก็ดูจากสวนลุงตอนนี้ก็มีความชุ่มชื่นดูจากต้นดูนะ
นั่นมันปกติที่ผมได้น้ำไงถ้าตามปกติก็มันจะดูดน้ำวันหมุนเวียนวันละ200 ลิตรหมุนเวียนนะในลำต้นมันจะหมุนเวียนถึงรากถึงโคนถึงใบถึงอะไร แต่มันไม่ได้กินหมดทั้ง200 ลิตรนะมันจะหมุนเวียนทั้ง200 ลิตรถ้าขาดตรงนั้นมันก็เริ่มเฉานิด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 ลงไปเรื่อย
ตอนนี้ผลผลิตของเราก็ยังเห็นอยู่ยังมีนะคะลำต้นยังเยอะอยู่เลย
อ่ายังมี
ก็มันก็ เราก็ต้องจัดการให้ดีพอเรารู้แล้วว่าช่วงนี้ มันออกตั้งแต่เดือน ปีใหม่หรือมกราแล้วเนี่ยจะเริ่มออกช่อดอกให้เราเห็นนะช่อเม่นมันเขาเรียกเม่นที่เนี่ยที่แหลมๆเราก็ต้องรู้แล้วว่าเนี่ยถ้าไปตกถึงเดือนนั้นถ้าฟ้าฝนแรงเราต้องรีบให้มันนี่ผลผลิตมันก็เหมือนก็ได้น้ำอ่ะได้น้ำก็อวบมันก็ธรรมชาติมันก็เปล่งปังอะไรแบบนี้ตอนนี้มันก็มองดูก็สดชื่นก็เหมือนทั่วค้างทั่วอะไรมันก็ต้องรดน้ำทุกวันเหมือนกับแตงฟ้าที่เราไปดูแล้วก็ต้องรดน้ำทุกวันมันก็ทุเรียนก็ต้องรดทุกวันนี่ปีเรารดค้างทำไม่ได้เพราะว่าต้องถาม
อืม อืม ต้องทำ
เพราะเป็นอาชีพของเรา รายได้หลักคือตรงนี้เรากินอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อ แต่มันก็ถือว่าเราก็ต้องลงทุนเป็นปีที่ต้องลงทุนมากกว่าเดิม
ใช่ มันต้องเราก็ต้องทำใจเพราะว่าปีนี้มันแรง
อ่า
เราก็รู้แล้วมันแรงผลผลิตอื่นก็แย่ไปหมดตอนนี้เราทำอาชีพสวนปาล์ม
อ่า
ถ้าเราปล่อยให้ต้นมันโสมพอโสมแล้ว ฟ้าจะฟื้น มันเป็นปีๆ ไม่ใช่เหมือนพืชอื่น
อ๋อ ครับ
มันก็รับใส่ปุ๋ยปีนี้ใส่ไปใส่ไปปีหน้าถึงจะได้รับผลขึ้นมานิดนึง เหมือนก็ปาล์มที่โสมแล้วเขาทิ้งแล้วเราซื้อต่อมาทำเนี่ยอย่างน้อยปีแรกเนี่ยมันจะต้องฟื้นใบฟื้นสีขึ้นมาก่อน ใบสวยสีเริ่มเขียวเริ่มอะไรแบบนี้ มันจะต้องทำใบทำสีก่อนพอนั่นมันก็ไปพอเหมือนกับเราสมบูรณ์แล้วก็เริ่มแหละเริ่มจะตั้งท้องตั้งอะไรต่ออะไรมีมั่ง พอนั่นพอเข้า3 ปีมันก็สมบูรณ์
อืม
แต่จะเอาสมบูรณ์มันก็ขนหนุ่มๆสาวๆไม่ได้นะ
อืม
พอเราแก่แล้วอะไรมันก็แข็งไปหมด
<laughs>
มันก็ปางแก่ไส้มันจะแข็งไง
อ๋อ
เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าคนนะเราก็เปรียบว่าถ้าว่าเราอะ เป็นหนุ่มเป็นสาวเราเป็นไข้เนี่ยแต่เราฟื้นปุ๊บ
อ่า
เนื้อหนังเราก็ยังดีแต่ว่าเหมือนกับคนแก่เนี่ยเหมือนเนื้อหนังมันกระดูกกระเดี่ยวมันก็จะแข็งเหมือนปาล์มแหละปาล์มเห็นไหมต้นแข็งอะไรแบบนี้มัน
ให้น้ำยังไงครับ
ก็เครื่องตัวเดียวปั๊ม
อ่า
ติดปั๊มตัวหนึ่งแล้วก็นอกจากนั้นก็ท่อนั่นเนี่ยเป็นท่อแบบนี้เป็นท่อ
แล้วก็ลาก
ABC ติดแล้วแล้วก็ปล่อยข้างหน้านู้นเลยเราไปแล้วก็ปล่อยสุดสายเลยนะสุดที่เลยที่เรายาวแค่ไหนเราปล่อยหมดเลยเราซื้อไม้ถึงแล้วเพราะว่าตรงนี้พอสมมุติเราเนี่ยลากมาวางกลางเนี่ย
มา อืม ครับ
ถ้าตรงนู้นพอแล้วเราจะไปนี่ก็เราก็มีข้อสวมข้อต่อไปนี่
อ่า
ข้อต่อไปทางนี้
ทางนี้
พอตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ชักไป พอชักแล้วก็ไปต่อไปทางนู้น
อ๋อ
มันจะมีข้อต่อข้อสวมหมด
อ๋อมันก็เป็นระบบเขาเรียกชั่วคราว
ชั่วคราว
เราไม่ได้วาง
เมื่อเราไม่ได้ไปเพื่อนใหญ่เนี่ยเราจะไป สวนปาล์มเนี่ยจะทำระบบแน่นอนไม่ได้
อ่า
แน่นอนได้แต่ต้องมีเทคนิค
อืม
เพราะวันหนึ่งถ้าเป็นสปริงเกอร์ขึ้นมาแค่นี้พอเราแทงถางแทง แต่งถางมั่ง แต่งไอ้เกี่ยวถลายเนี่ยมันก็จะมาทุกท่อหักหมด
อืม
แต่นี่เราก็ซ่อมปีๆซ่อมไม่ไหวหรอก
อืม
ตอนนี้ลุงก็มีแนวคิดแล้วเนี่ยตอนนี้
อ่า
ทำได้แล้วแต่ ไปทำไปปีนี้อีก5 ปีเราโค่น
อ๋อ
มันไม่ balance กัน
ครับครับอืม
เลยแล้วก็ทนเอา
อ๋อ
แต่ถ้าสร้างใหม่แต่ว่าไม่มีโอกาสจะสร้างแล้วมันแก่แล้ว
<laughs> แต่ลุงก็เริ่มมองแล้วว่า ใน ปี2 ปี3 ปีข้างหน้าเนี่ย ภัยแล้งมันจะหนักขึ้นใช่ไหม
หนักขึ้น
อืม
แนวโน้มก็ที่จะหนักขึ้นก็ ส่วนหลงก็จะติดของเยอะ แนวโน้มว่าปีนี้ขอทุ่มเงินสัก 200,000จะขุดให้ลึกให้ใหญ่
อืม
ปะหลักของเรานะสมมติของพันนั้นเราก็ขุดอย่าไปปะขุดของเขาขุดมาปะเรานี่ให้ใหญ่ให้ลึก ที่ดินอยู่ของเราหมดของเขาอย่าไปแตะ ถ้าแตะมันจะมีเรื่อง นั่นมันเป็นพันนั้นเราต้องแต่งต้องรับอะถ้าสถานการณ์นี่ผมขุดไป2 ปีแล้วนะ เนี่ยได้ขุดหมดเลยเนี่ย
อ๋อ ครับ
ไปเดินไปเรื่อยไปอีกไหม
เดี๋ยวเดินไปอีกไปอีกครับ
ไปเดินไปเรื่อยๆ
ต่างจากหลายๆส่วน
ก็นั่นแหละว่าเรามันเป็นเราจะทำอะไรเนี่ยก็มันเป็นที่ใจเราเราจะเอาใจใส่ ดูแลทั่วถึงไหมจะเอาจริงหรือไม่ทำอะไรก็ได้ถ้าจริง
ครับ เพราะลุง มันเรามีทลายอยู่บนต้นนะคือถ้าปล่อย
ก็เราเห็นแล้วเนี่ยสมมุติว่าปีที่แล้วเนี่ย4 ถลายแล้วค่าใช้จ่ายพอปีนี้มันต้อง6เพราะว่าต้องไอ้2 ถลายเนี่ยต้องไปขายไปแล้วเอาไปซื้อน้ำมูกน้ำมันค่าแรงอีก2 ถลายอีกเราก็กำไรน้อยมันสมมุติว่าออกมา10
อืม
ถลาย เราต้องไป6แล้ว
อืม
ถ้าว่าธรรมดาไปแค่4เพราะว่าแรงจริงๆนะต้องเอา2 ถลายนี่ไปเจืออีกเราเหลือกำไร4 ถลาย
ครับครับ
แค่นั้นเอง
แต่กำไรน้อยลงเราก็ต้องทำใช่ไหมคะลุง
ต้องทำไม่ทำไม่ได้เราจะกินอะไร ได้น้อยเราก็ยังได้ มันไม่เสียเวลาถ้าเราไม่ทำเลยมันก็ไม่ได้อะไรเลยปีนึงเราก็เสียเวลาไป300 กว่าวันแล้วอ่ะ นี่วันละเท่าไหร่ล่ะสมมุติว่าถ้า300 กว่าวันเราไม่ได้เลยเราไปรับจ้างเขาล่ะ เราก็ได้วันละ300หรือ400อ่ะ แต่นี่ถ้าเราทำปาล์มเนี่ย ไม่ใช่ต้นเดียวไม่ใช่4 ถลายนั่น ถ้าคิดเป็นพันต้นมันก็ต้อง 4,000 ถลายพอ 4,000 ถลายเนี่ยเราคิดดิ 4,000 ถลายถลายแล้วเท่าไหร่ นั่นกำไรนะเพราะว่าอีก6 ถลายหักไปแล้วไง
อืม
กำไรก็ยังมี
ยังมี ปาล์มเนี่ยจะมันไม่ขาดทุนหรอกถ้าคนเอาใจใส่ดูแลแล้วก็ใจถึงสักนิดถ้าว่ามีเมียคนที่ว่าขี้เหนียวคนนั้นเจ๊งไม่เจ๊งหรอกแต่ไม่ได้อะไรเธอเพราะว่าผัวเนี่ยขายปาล์มมาได้500,000ก็ส่งให้เมีย
อ๋อ ครับ
นี่อ่ะขอกลับคืนมาซื้อปุ๋ยผู้หญิงบางคนนะมันจะ
ไม่ให้
อึดอัด
อึดอัด
ไม่ให้จะว่าจะให้ทิ้งก็ขอหน้ารำคาญทีอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ แต่ของลุงนี่ลุงเก็บเองหรือไว้ที่เมีย
ไม่ได้เก็บเองแต่ถ้าสั่งต้องให้ ไม่ตังไม่ให้แล้วก็ไม่ถามพอไม่ถามมันจะเอาอะไรเก็บเงินแสนได้ไง
อ่า คือเราให้เมียเก็บแต่เราสั่งได้
ใช่เราสั่งได้ว่าเราจะต้องการเราไม่ได้ไปเที่ยวร้านอาหารเราไม่ได้เล่นการพนันเราต้องมาซื้อ กระสอบละเท่านั้นเถอะไปถามตลาดนี่กระสอบเท่านั้นฉันต้องการ200กระสอบ500กระสอบนั่นเราเคยคิดไหม
อ๋อ
เครื่องคิดเลขมีไปดีดมาแล้วก็เอาตังค์มาให้
ตังมาให้
นี่เราก็ไปสั่งสูตรนั้นสูตรนั้นเราต้องการอะไร
เดี๋ยวเราเดิน
ไป
สวนเราเนาะลุงเนาะเราก็ต้องรดน้ำเนาะ
ใช่ส่วนของเราเองไม่ใช่สมบัติของคนอื่นหรือไม่ใช่ว่าสมบัติเราไปรับจ้างบริษัท
โอ้โหมัน
ส่วนเรา
ยังมีทลาย
ดูต้นนั้นสิต้นนั้นอ่ะ
นี่สมมติถ้าทลายลุงออกอย่างเงี้ยแล้วลุงไม่มีน้ำให้เป็นไง
มันก็ขายได้ขายแต่มันได้ขายสมมุติว่าทลายเนี่ยเคยสดๆอยู่พันเนี้ยมัน20
ไม่ได้ขาย
โลสมมุตินะ
เออ
ถ้าเราไม่ลดน้ำมาเหลือ15ไง
อ๋อไม่มีน้ำหนัก
ไม่มีน้ำหนักมันก็ลดลงไปแต่ทลายได้ออกขายแน่
อ่า
พอออกมาแล้วมันไม่หลุดบอกแล้วกำมันไม่หลุด <laughs> ถึงยังไงฝนตกมาแล้วไม่หลุด
มันไม่หลุดมันไม่
ไม่ร่วงไม่หลุดทั้งนั้นแหละอ้าว
ปอ
ลุงปีนขึ้นไปต้นนั้นหน่อยไหมแล้วที่เราถ่าย
ได้จะเป็นไรอ่ะ
ลุงไปจับตบๆหน่อยต้นนั้น
<laughs>
เนี่ยต้นเนี้ยนะปาล์มหน้าแล้งนะ ปาล์มหน้าแล้ง
เดี๋ยวนะจะโชว์ถ่ายรูปนะ
อ่า
น้องเอ๋มา อาศัยคำขั้น
ไม่ถึงลุงไม่ต้องขึ้นเลย
เอาแค่นี้ได้ยัง
ได้ได้
โอเค นี่ ปาล์มที่แรงมา4 เดือนแล้วนะ คนที่ดูรายการถ่ายถามนี่ดู ที่ถ่ายถามไม่นี้นะดูนั่นใน YouTube แล้วก็อีกอย่างถ้า จะต้องการรู้เรื่องอะไรมากๆก็ผ่านรายการหรือว่าโทรศัพท์มาโดยตรงก็เลยก็ได้
เดี๋ยวมีเบอร์ลุงอยู่
จะมีเบอร์หลงอยู่และอีกอย่างหนึ่งถ้าใครจะมาดูตัวจริงแล้วก็ถามได้รายละเอียดก็มาด้วยตัวเองได้
ครับ
ยินดีต้อนรับเสมอ
พี่นั่งเลยลุงยิ้ม
จ้า
โซเดียมอ่ะโซเดียม
<laughs> โอเค
ลุงเดี๋ยวลุงมาตรงนี้คุยกันนิดนึงอยากได้แนวคิดเรื่องการดูแลต้น
อืม
ถามลุงเรื่องแนวคิดในการใส่ปุ๋ยของลุงเนี่ย ลุงก็ยังคงยึดว่าเราต้องใส่ปุ๋ยปาล์มเนี่ยต้องยังใส่ต่อเนื่อง
ใช่ต่อเนื่อง
และสม่ำเสมอนะ
ใช่
ตรงนี้ลุง
4 เดือนครั้งนะ
อ่า
ไม่ต้องใส่จน อะไรก็ได้แต่เดือนละครั้งก็ได้แต่เดือนละกิโลนะ
อืม
แต่4 เดือนต้องให้ได้4 กิโล
อืม
ปีหนึ่งอย่างน้อยต้องให้ได้12 กิโล
ในปาล์มนี่แบบแล้งๆแบบนี้ถ้าไม่รดน้ำไม่ใส่ปุ๋ยปีหน้าไม่มีขายแน่
มันจะมีขายธรรมชาติของมันแต่สมมุติว่า เธอดูหน้าว่าเนี่ยตอนนี้มันออกอยู่10 ฝาทลายถ้าปีหน้าถ้าไม่ลดน้ำไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ยมันก็จะเหลือทัก3
อืม
มันจะลดปานนั้น
ครับ
แล้วอาจบางต้นที่มันไม่ค่อยดกอยู่แล้วด้วยเลยยิ่งไม่มีใหญ่
ครับ
เหมือนกับต้นที่เขาดกๆเป็น10 ทลาย10 ฝาทลายแบบนี้ถ้าต้นไหนที่ว่ามันไม่ค่อยดกอ่ะ มันก็จะไม่มีเลย
เอาไหมล่ะจาก10ทลายเหลือ3ทลายนะเอาไหมล่ะใช่ไหม แล้วแต่เนอะลุงเนาะ
<laughs> แล้วแต่แล้วก็บอกยังไงยังไงยังไงก็เราต้องช่วยเหลือตัวเองยังไงยังไงประส่วนของเราเราต้องทำให้ดกหรือว่าจะยึดมั่นว่ากูทำส่วนนี้ให้เหมือนลุงนี่ก็ตามที่ลุงแนะนำนี่
ตามที่ลุงแนะนำ มาคุยกับลุงเบื้องต้นก็คือปุ๋ยกับราคาเนี่ยมัน คือไม่ว่าราคาเท่าไหร่ปุ๋ยก็ยังต้องใส่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ยังไงก็แบบว่าสมมุติว่าปีนี้ราคา2 บาทกิโลละ2 บาทเราก็ต้องใส่เท่าเดิมเพราะว่าปีหน้าถ้า10ล่ะถ้าเราไปลดไม่มีลูกให้เราขายอ่ะ
อืม
ตอนนี้เราจะเอากำไรคืนมาตัวที่ว่ามันถูกเนี่ยเอาได้ยังไงอ่ะเพราะมันเลยไปแล้วไง
อ่า ครับ
เดือนปีมันจะเดินผ่านไปเรื่อยเราก็จะขอยตรงนั้นไม่ได้ใส่ไปเลยยังไงมันก็ไม่ขาดทุนเอาปีนี้ถูกกูไม่เอากำไรก็ได้
อ่า
แต่ให้ต้นมันสวยไว้ให้ร่างกายมันสมบูรณ์ให้เราแข็งแรงเอาไว้เหมือนกับเรานี่แหละ
อ่า
พร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะออกลูกไง เหมือนกับเรานี่ร่างกายแข็งแรงปีนี้กูไม่ได้อะไรเลยทำเกือบตายแต่ไม่ได้แต่ให้ร่างกายปีหน้าเราให้แข็งแรงนะ
อืม อืม
ก็เหมือนกันแหละปีนี้เราไม่ได้อะไรเหมือนปาล์มเนี่ยปีหน้าตาแผงเราฟุกเราได้
อ๋อครับปีนี้ลุงอาจจะลงทุนสูงหน่อย
ใช่
อ่า
กำไรน้อยหน่อย ถ้าปีหน้าฝนดีอะไรดีราคาดีเราก็ มาเจอกัน
ครับ อ๋อนี่คือแนวคิดที่คุณลุงยึดมาตลอดนะ
ใช่เพราะว่า หลงประสบการณ์มามากของในทะเลเป็นตั้งแต่เกิด
อืม
สำเร็จทั้งหมดเลยในทะเล
ครับ
เพราะว่าถึงมาได้ซื้อที่ได้ ได้มาทำมากินได้
อืม
อยู่มาหนาแล้วอยู่มาหลายอย่างเป็นลูกจ้างกันมาตลอดไง นี่เราเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยหนึ่ง นี่ตอนนี้เราเป็น ลูกน้องเหลือนะ
อืม
ตอนนี้เราไปรับจ้างเขาแบกแกบนะ เป็นลูกจ้างเขาสีข้าวนะ นี่ปีนี้เราไปอยู่อินโดไปรับจ้างเขาดึงสลิงเอาขอนไม้เกาะสุมาตามาต่อเรือบ้านเรานะ
อืม
ผมเป็นตลอดมาเลย
ครับ
แม้กระทั่งทุกอย่าง นี่เราก็หาประสบการณ์ว่าตัวไหนที่ใช้ ที่เราได้ประสบการณ์มาตัวไหนที่ว่า มาเข้ากับสวนเราได้เราก็ใช้
ครับ ครับ ก็ดูแปลงนี้คือเข้าปีที่9เลยใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่ปีที่9แล้ว
ไม่สูงมากนะ
ฮะ
ไม่สูงมากนะ หรือเพราะลุงปลูก10
<laughs>
เมตร
ก็นี่แหละ มันเจอมันแบบว่าจะอะไรอะ ไอของ10 เมตรกับของ9 เมตรเนี่ยเพราะว่าถ้า9 เมตรเนี่ยมัน จะพันนี้เยอะนะ
อืม
พอ10 เมตรเนี่ยมันจะอยู่พันนี้
อ๋อมันจะกลางใช่ไหม
มันจะกลางแล้วก็มองไม่สูงไง
แต่คุณลุงนี่มาตรฐานในการดูแลสวนปาล์มนี่ลุงนิ่งมากเลยนะผมดูเพราะผมก็มาหาลุงทุกปี
มันจะไม่ค่อยสูง ใช่
การดูแล อะไรเนี่ยไม่เคยมีตกบกพร่อง
เพราะว่าลุงก็ใช้อาชีพวันหนึ่ง เราอยู่กับเขา
อ่า
เราหิว ถ้าเขาหิว
ครับ
เขาก็ไม่มีแรงทำงานเขาก็ไม่มีแรงผลิต
อืม
ผลมาให้เราไง
อืม
ต้องไม่ให้เขาหิว เราก็ไม่ให้หิว
ครับ
ถ้าเราหิวเราก็ไปหาเขาไม่ได้
อ่า
กูหมดแรงแล้วกูจะเดินไงเราก็ปาล์มพันต้น
อ่าฮะครับ
ได้ ตอนนี้ก็กินเสมอกัน ถึงเวลาต้องใส่
ถึงเวลาต้องใส่
ถ้าว่าเนี่ยพาไป2 ปีแล้วเนี่ย เคยใส่อยู่4 6นั่นเจอ
อืม
เข้าใจไหมต้องมีวิธีแก้มันนะ
ครับ
ฝนตกเราใส่ไม่ไอ้ฝนไม่ตกเราใส่ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำอะไรต่อสปริงเกอร์เราไม่มีเพราะว่าเหลือไป2
อ๋อ
เดือนเราตีว่าเดือนละกิโล พอเราใส่6นี่ตายหมดเลยนี่เห็นไหม
อืม ยาตายหมดเลย
<laughs> จะตายหมดอ่ะแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งตัดอยู่
อ๋อ อ๋อลุงที่ลุงรดน้ำเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าลุงใส่ปุ๋ยด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่เลยเพราะว่าการรดน้ำกันเนี่ยมันไม่เสมอกันไง
คือ อ๋อ
เพียงแต่รักษาต้นไว้
รักษาต้นไว้ครับ
เนี่ยผันใส่ขี้ไก่เนี่ยใส่ให้มันละลายทั้งหัวมันจะไปอยู่ตำหญ้าตำอะไรมันก็ค้างอยู่ในสวนเราพอฝนตกมันก็ได้กินหมด
อืม อ๋อปี
เนี่ยใส่ไว้เนี่ยปีไก่ขี้ไก่แกบอ่ะ
อ๋อลุงใส่อยู่ทุกปีแล้วใช่ไหม
เพิ่งปีนี
อ๋อ้
ปุ๋ยมันแพงด้วยแล้วก็แรงแล้วก็ ว่าเห็นมันถูกๆก็ใส่
ใส่
แต่นี่มันจะเป็นผลดีมาก เพราะหนึ่งอ่ะพอเข้ากลางปี
อืม
ไส้เดือนมันจะเริ่มมา
อืม คือมันแล้งด้วยใส่ปุ๋ยไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่แล้วมันใส่ได้แรงก็ใส่ได้ใส่รดน้ำแต่ว่าต้นทุนปุ๋ยต้นนี้มันแพงแล้วก็แรงด้วยพอถ้าเราใส่ฝนไปแพงแล้วก็ไม่กลัวพอใส่ไปฝนก็ตกกุ๊บกับกิ๊บแก๊บอะไรมันก็สืบลงไหว
มันแพง อ๋อ
นี่แรงเพลง แดดก็เหลียไปเรื่อยพอรดน้ำปั๊บมันจะวิ่งหลานไปหมดไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนมั่งยามกินเปล่า นั่น
อ๋อ
มันอะไรมันไหลยางอะ
อ่านี่ลุงก็ใส่ขี้ไก่แกลบไว้
ใส่ที่ไข่ไว้
กี่กระสอบ
ต้นละกี่กระสอบอะ
กระสอบหนึ่ง
อ๋อต้นละกระสอบ
กระสอบละ33 บาทก็ใส่ต้นกระสอบ
อ่า
อยากจะใส่ต้น2 กระสอบด้วยซ้ำ
อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวลุงเราไปเดินไปดูดิ
เดินไปดูไหนล่ะ
นี่หนูอ่ะสุดแล้วเหรอ
สุดแล้วนู่นไปนู่นไปอีกเข้าไปอีกแล้วก็เหมือนกันหมดเลยไหมเข้าไปก็เข้า
เขาเดิน
จะแปลงใหญ่ไหมเข้าแปลงใหญ่มั้งไหม
ตามไปดูไปดูแปลงใหญ่
ไป
ที่ลุงจะมีน้ำผ่านทุกแปลงไหม
ไม่ทุกแปลง
ไม่ทุกแปลงใช่ไหม
เดี๋ยวอยากจะไปดูอะไรบอก
เนี่ยเดี๋ยวมันอย่างเงี้ยลุง
เนี่ยหลุงขุดตั้งกับตรงนู้นนะตรงพุ่มไม้นู้นนะอีแปลงนู้นขุดมาแค่ด้วนตรงนู้น
อ๋อ
อีนี่ขุดไป2 ปีแล้วนะ
มันเป็นคลองสาธารณะ
ใช่แต่เราขุดเนี่ยใช้แมคโครยืนนี่นะเราก็จ้วงไปอย่าให้ถึงฉายฟังของเขานะ
อืม อ๋อ
เข้าใจไหมเดี๋ยว
คือเราขุดฝั่งเรา
ฟังของเราตั้งกงกลางมาทางนี้
ครับ
เราจะแหกก็แหกทั้งของเรานี่ แหกให้ฟางให้ลึกอ่ะ
อืม เราก็ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำ
ใช่เราก็น้ำแล้วพอไง
ครับ
เพราะว่าน้ำที่อื่นมันไหลมามันมาอยู่ที่ลึกอ่ะ เราใช้ไปทีหลังมันก็เติมเราคงเรายังลึกเหมือนเดิมไง
อืม ครับ
เราก็พอใช้ เนี่ยเมื่อวันตื่นเนี่ยขุดไว้เนี่ยเพราะว่า ไอ้ต้นน้ำนั่นแหละ มันพัง เนี่ยปีนี้ปาล์มผมแย่เลยนะ
เนี่ย
เพราะมันถูกไอ้นี่ไง
ถูก
พอน้ำท่วมแล้วถูกไอ้ไหลลมพัดที่เหลือลงเหลือลวงล่มนั่นแหละมันพัด แย่เลยแหละ
อ๋อพายุใช่ไหม
พายุที่ว่าเหลือลวงล้มจมนั่นแหละ
อ๋อ
เนี่ยมันจะพัดถาง เลอะหน้าเห็นหน้าถางที่บ้านไหมล่ะ
อ่า
นั่นแหละผังเลยแต่บางต้นมันก็มีลูกดีแหละแต่ถางมันหักหมดเห็นไหมถางจะหักหมดเพราะว่าปาล์มเรานี่ถูกอะไรไม่ได้ของเรานี่ถูกเหมือนเพื่อนไม่ได้นะ
เพราะเราปลูกห่างเหรอ
ไม่ใช่เพราะเราใส่ปุ๋ยสมบูรณ์ไงถางมันเปราะไง
หรือไง อ๋อ
ของเขานี่เหนียวทุกโอนเอ็นไปของไม่เขาไม่หักของเราประทุกพลัง
ใส่ปุ๋ยเยอะเกิน
ก็ปลูกแล้วเราทำเพื่อผลผลิตไง
อ่า
ไม่ใช่กูเอาต้นไว้อย่างเดียวก็ตายพอดีเลยเราจะเอาตังค์ไหนมาเดินทาง
เจอกวากหนามบ้าง
มันก็เจอมั่งแหละ ไม่ใช่เดินบนกีบกุหลาบ <laughs> อะไรมันมีปัญหาทั้งนั้นละแก้กันไป